มูยังไงให้ปังแบบเศรษฐีที่แยกห้วยขวางนะครับ วันนี้อาจารย์แบงค์พามูมามูพร้อมครอบครัวครับ พาพี่และก็ภรรยามาไหว้นะครับ อย่างแรกเลยเราเข้ามานะฮะกราบไหว้ราอาหูนะฮะช่วยเปลี่ยนพลิกร้ายให้กลายเป็นดีจากดีเป็นดียิ่งขึ้นนะครับ ใครทำแล้วเดี๋ยวชีวิตจะค่อยๆเบาลงนะฮะไอ้ที่หนักก็เดี๋ยวจะบางลงไปนะฮะส่วนไม่ควรพลาดนะครับ มาขอการงานการเงินความสำเร็จนะครับหรือความรักนะฮะองค์พระตรีมูรตินะฮะวันนี้คนเยอะนิดนึงนะฮะมีคนมาบวงสรวงท่านด้วยนะ อย่างที่เห็นนะฮะคนค่อนข้างเยอะครับที่นี่นะและไม่พลาดนะครับ องค์พระศิวะพระแม่อุมาตรงนี้เนี่ยได้งานนะครับ ได้เงินนะครับ จริงๆ ครอบครัวก็ได้นะบางทีนะสำหรับใครนะฮะที่ต้องการเรื่องสุขภาพมาปู่ชีวกเลยนะฮะลูกสาวผมไม่พลาด เอส เอ็ม ซี นะ อย่างที่เห็นนะฮะถ้าเกิดเราจะมาขอองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับ ต้องกระซิบข้างหูตรงหนูมัสกะนะครับ ให้เขาช่วยบอกพระพิฆเนศให้เล็งเห็นให้พรของลูกสำเร็จสมหวังในเรื่องงานสติเงินนะฮะถ้าเกิดใครไปมูมาแล้วปังเฮงมาเล่าให้อาจารย์แบงค์ฟังบ้างนะครับ